หลายคนสงสัย ทำไมศิลปะและวัฒนธรรมไทยกัมพูชาถึงคล้ายกันขนาดนี้ คำตอบซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์กว่า สี่ร้อย ปีครับ กัมพูชาไม่ได้เป็นแค่เพื่อนบ้าน แต่เคยมีฐานะเป็นประเทศราชของไทยมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่สมัยอยุธยา ที่เจ้าสามพระยา บุกพิชิตเมืองพระนคร จนเขมรต้องย้ายราชธานีไปเมืองละแวก และเริ่มส่งเครื่องราชบรรณาการให้ไทยตั้งแต่นั้นมา โดยเฉพาะยุคต้นรัตนโกสินทร์ กษัตริย์เขมรหลายพระองค์ อย่างนักองค์ด้วง ทรงเติบโตและรับการศึกษาในราชสำนักกรุงเทพ ก่อนจะได้รับการสถาปนาให้กลับไปปกครองกัมพูชา ท่านจึงได้นำวัฒนธรรม ระเบียบธรรมเนียม และศิลปะแบบรัตนโกสินทร์กลับไปฟื้นฟูที่นั่นด้วย แม้ในปี สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ไทยจะต้องยอมยกสิทธิ์เหนือเขมรให้ฝรั่งเศสเพื่อรักษาเอกราชส่วนกลางไว้ แต่มรดกทางวัฒนธรรมที่หล่อหลอมร่วมกันมานานหลายร้อยปี ก็ยังคงปรากฏชัดเจนจนถึงปัจจุบันครับ